ทรงผมแรกเหมือนทรงผมไอ้นี้เลยเรื่อง ด็อกเตอร์สโตน ไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะ
อ๋อเออแม่งได้ระแดงมันมึงได้
เกี่ยว
inspire มาเรื่องนั้นแน่เลยดูทรงเนี่ย
ส่วนในเนี้ยไอแถวเนี้ยไอแถวที่สี่เนี่ยโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งแถวเลยเนี่ย มาเสร็จละ
ฮะ
จุดไหนจุดไหน
ปั๊บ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 
ทำไมรอบนี้มีขึ้นปราสาทด้วยวะจุดนี้มึงเลือกเลยรอบเนี้ย
เรื่องนะ
มึงเกิดไหนอะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงจะลงไหน
อืม
ก็ไอจุดพวกเนี้ยมีแต่คนสร้างแล้วทั้งนั้นอะไอจุดเปิดพวกเนี้ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่แม่งเกิดปุ๊บก็สร้างกันเลยอะ <laughs> ถ้าจะเป็นจุด
เราต้องเดินไปไกล
ถ้าจะเป็นจุดที่ยังไม่มีก็คือพวกไอจุดที่มันยังดำมืดอยู่เนี่ย
ไปไอจุดที่เป็นแผนแมปใหญ่ๆอ่ะแล้วเดินไปไกลไปสักหน่อยหนึ่งอ่ะพวกมาร์ไอแลนด์ไอมาร์ไอแลนด์บนขวาไม่บนขวาก็ ซ้ายบนน่ะ
แล้วมึงเอาอันไหนอะไอซ์วิสไอแลนด์ก็มีไอซ์นี่น่าจะเป็นเกาะน้ำแข็งอะ
เออโซนน้ำแข็งว่ะ
น่าจะมีน้ำมันน้ำแข็ง
มาร์ไอแลนด์ป่ะ
คือไหนวะมาไอแลนด์
มาร์ไอแลนด์ขวาขวา ด้านขวาแล้วก็ลงมาจากเกาะบน
อ๋อเอาเดี๋ยว
อ่ะมาร์ไอแลนด์นะหนึ่งสองสาม
อ่า
นี่ เอาจริง เอาจริงๆ เอา
อย่าเพิ่งชวนเข้าตีนะกูอยากรู้ว่ามีเปิดระบบ PVP ยัง
เอาต่อยดิ
ไม่ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้แต่เขาบอกว่ากำลังพัฒนาเอ้ยน่าจะแบบว่าอีกไม่นานนั่นแหละ
เฮียกระตุกเหมือนเดิมอะ <laughs>
ใช่เหรอ โฮจอยกิว
ชวนจอยชวนง่ายดีวะ
เออ ติ๊ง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  โอเค
โอเคทางไงนำ
ตรงนี้กูก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นจุดที่มันหน้าพื้นที่มันใหญ่ดีอ่ะน้อง
<laughs> เฮ้ยตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะตัวอะไรวะ
เออเหมือนอีวีเลยโคตรน่ารักตัวเนี้ย เดินเดินเดินแบบเดินสำรวจเรื่อยๆเผื่อมันจะมีแบบว่าโปเกบอล
เยี่ยเหมือนจริง
โคตรเหมือนนะน่ารักโคตร
อยากได้เหี้ยอยากได้แต่แม่งหนี
เดี๋ยวเรายังต้องมีอาวุธก่อนต้องซ้อมน้องให้เจ็บกันนะ <laughs> แล้วก็บังคับ <laughs> อุ้ยจิ้งจอกไฟอุ้ยตัวนี้สวยไม่เคยเห็นรูบี้อุ้ย
ปีนขึ้นไปเลยก็ได้
เวล2เดี๋ยวพี่กลับมาเอา
เตะเลยต่อยเลยต่อยเลย
แม่งเสียดายป่ะ
<laughs> แต่แถวนี้ไม่ค่อยมีบ้านคนนะยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ชิกิปีเนี่ย ที่กูโดนจิกตายเนี่ย
ฮะ เช็ค
ชื่อมันเนี่ยชิกิปีเนี่ย
ชิคเก้นปี
ชิกิปีชิกิชิกิ
เชกิปีมอน
ชิกิปีนะ
ถ้ามีระบบ EVO นะโหเยี่ยมันอย่างมันอ่ะ
ถ้ามีระบบอีโวนะกูบอกเลยปู่นินนะอย่างมันนะ
เออ
<laughs> นินเทนโดอย่างมันเนี่ย
เหี้ยแม่ง กูจะสะสมทุกตัวเลย
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีคน แต่ไม่ค่อยมีแหล่งน้ำ อ๋อแต่มีแล้วเห็นแล้ว
บ้านหลังเล็กๆเองแต่ตรงนี้แม่งสวยดีว่ะ
เออเอาเราเลือกไปไกลหน่อยแต่ตรงนี้ทำเลพวกมอนธรรมดาแบบว่าเยอะ
เออ
เราปลูกแบบแล้วก็ขยายอาณาเขตได้
ว่าเอาแถวเนี้ยสวยดีเว้ย
เอาดิเลือกเลยหาเก็บไม้หาเก็บหินด้วย
แต่ไม่มีน้ำว่ะน้ำมันจำเป็นปะวะ
น้ำไม่เคยมันไม่มีพวกแบบว่าหิวน้ำที่ต้องกินอะ ไม่มีระบบหายกระหายน้ำอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้วเฮ้ยตรงนี้
<laughs>
เฮ้ย ครับวุฒเฮ้ยมึงได้แล้วต่อไปเรียกกูด้วยนะ
เฮ้ยตรงนี้สวยดีว่ะ มีเบอร์รี่มีอะไร
ตรงนี้ก็ได้อุ้ยมาป่าครับ
อยากได้เชี่ยสวยสวย
เวลเท่าไหร่อะ
สวยสวย
สายสู้นี่หว่า
มึงโดน
ตัวเปิดนี่หว่าอุ้ยเวล 4เอง
เวลสี่เวลสี่เวลสี่
ไม่เท่าไหร่ว่ะ
เอาสร้างแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
ครับโต๊ะครับโต๊ะ ไอ้นี่
หาหิน
ไอ้น้องนี่สายสู้ปะเอ้ยไม่ไอ้ตัวนี้น่ารักไอ้แคทที่ว่าเนี่ยแมวน้อยเนี่ยไอ้แมวน้อยเนี่ยสายขุดเหมืองนะเว้ยคอยแบบ
หินอยู่ไหนวะ
น้องจะช่วยเราแบบตีหินเนี่ยอุ้ยนะจิ้งจอกไฟมากว่ะ
มันติดหินด้วยดิ
เฮียมาจริงว่ะเอาหมามึงอะอยากได้เอาไปดิ
เฮียมาตอนนี้ก็เฮียแล้ว <laughs> ไม่มีเฮียอะไรเลย
อย่ามายุ่งนะน้องพี่ไม่พร้อมตอนนี้เอ้ยฟลัก อุ้ยมีหูด้วยโคตรเท่ ที่เคยเห็นไม่มีนี่หว่า
เฮียอยากได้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 
เดี๋ยวเร็วๆครับตัวเบนเวิร์กดิแล้วมึงก็เลือกจุดดิ
เดี๋ยวรอมันกลับโอ้โหเฮียแม่งวิ่งโคตรไว <laughs> แม่งวิ่งกลับโคตรไว
แสดงว่าเนี่ยแหละเหมาะที่จะเป็นพาหนะของเรา
อยากได้พื้นที่มันเสมอกันมากที่สุดอะ น่าจะเป็นเนี่ยบริเวณเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราสร้างพวก tool shop พวกอะไรไว้แถวนี้จนจะได้ไม่ไปเกะกะบ้านที่หลัง
ไอ้เชี่ยหมาป่ามึงอะ
กด B
เอาตรงไหนสรุปตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวเราสร้างของ ที่เอาไว้เนี้ยเอาไว้แถวนี้ก่อน
คร่าว
อ่า อยากได้แคมป์ไฟบนถนนนี่แหละเพราะมันมีถนนหญ้าที่มันเป็นถนนแบบโอ้โหแม่งสวย
ๆไหนถนนไหนเนี่ยเหรอ
นี่ไงเออเนี่ยอันนี้ทางเดินนะเนี่ยทางถนนบ้านเราเนี่ยโอ้โหเพื่อน ไอ้ตรงนี้ก็เป็นตัวบ้านเราไงโอ้โหคือ
สุดยอด
foundation นี่เราสร้างเป็นไม้แล้วค่อยอัปเกรดขึ้นได้ใช่ป่ะ
อุ้ยไม้ไม่พอฮะ
foundation อะ
เออต้องสร้างพื้นไม้ก่อน ตัวไหนวะที่แม่งช่วยตัดต้นไม้ กูอยากหาแรงงานแล้วตอนนี้รีบ <laughs>
<laughs>
โอเค
อยากได้หินสีฟ้าๆอันหนึ่งอ่ะ มัน drop จากไหนวะ
เอ้ยคาบูทก่อนเย็นอยากได้สักตัวนึงว่ะ อยากได้สัตว์สักตัวนึงว่ะ
หมาป่ากูอยากได้หมาป่า
หมาป่าเลยเหรองั้นครับเราคาบขวาเลยงั้นนะ
เออ กูอยากได้หมาป่า
คาบขวาเลยมันมีโอกาสที่แบบว่าลูกเดียวไม่ได้นะ
เราต้องทำให้ rate มันต่ำสุดอะถ้างั้นอะ
เออมันมี rate แบบว่า rate การจับด้วยนะถ้ามันดื้อขึ้นมาในชิบหายเลยเนี่ย เราได้ลูกเดียวไม่ใช่เหรอ
ให้เราต้องไปหาหินสีฟ้าๆราคาเพิ่มมาถ้างั้นอะ
เฮ้ยกูครับพอสเฟียร์ทั้งสองอันแน่
คืออะไรอ่ะ
หมาป่าเป็นของกูเว็บ
เหี้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โอเค
เออเอ้าเหี้ยแม่งพอกิ้งแล้วแหลกเป็นไรวะว่าน่าจะเป็นที่เซิร์ฟกับตัวเกมมากกว่าไม่ได้เป็นที่เน็ตหรือไม่ได้เป็นที่อะไรหรอก
อืม โอเค
เพราะเวลาวิ่งมันก็
ยอมได้
smooth ปกติ
เร็วๆหมาป่ากูเห็นมีอยู่ตัวเดียวแล้วบ้านข้างๆเขาเริ่มบุกแล้วน่ะเพื่อนบ้านเราอะ ระวังหมาป่ามึงจะโดนตุ๋ยนะ
กูขอตั้งไอ้นี้แป๊บหนึงไอ้พอบล็อกเนี่ย
มีหินอีกปะ
เออพอดีเลยแต่กู craft เพิ่มได้ไอ้กูไปขุดมึงมี pickaxe เนี่ยมึงก็ไปขุดดิ
ไม่ได้ค่ะกูเอาของที่ทำ
หิน
pickaxe เสือกไปขุดไปทำโปเกบอลแล้วอะ
<laughs> โอเคดีมากนักเรียน
ครับผมขอบคุณครับเฮ้ย กดต่อยแล้วกด พอกดต่อยแล้วกดคอนไออะไรนะ control แม่งตีลังกากลับหลัง วักเศร้าหลิงโอ้โหสำนักไหนเนี่ย อุ้ยไอ้นั่นดูฉลาดกูอีกอะดูมีภูมิฐานกูอีกอะ
ใครวะ
มึงอะ <laughs>
<laughs>
ไอ้โง่ที่ใช้หมัดตีหินกับไอ้คน <laughs> ไอ้คนที่มันพัฒนาแล้ว
ว่าละไม่เข้าใจหรือจริงๆเราเพิ่มเลือดยังไง
เลือดนี่ยังไม่รู้วิธีว่าหา potion มาเพิ่มแต่ถ้าเราถอยห่างๆมันจะเพิ่มเองมันจะฮิวเอง ยังไม่รู้วิธีหา potion ที่มันแบบว่าเพิ่มได้เลยอ้าวไม่มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยถอย
แล้ว มันลอกกูมึงตีไปเลย อ้าว
อ่ะ
อ้าว อ๋อนี่
อ่ะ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 
เฮ้ยมันเตรียมพุ่งมาเนี่ย เอาวะ กระตุก โอ้ย moonwalk เหรอ ตีโดนไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เฮ้ยมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ อุ้ยโคตรบาง อ่ะอย่าเพิ่งตีหมดเอา
อ้าว
สนุกสนานจังไง
ไอ้เหี้ยปิงเป็นเหตุสังเกตได้ทำไงอะล่อเนื้อเหอะ
โอ้ย
<laughs> เอาเนื้อเหอะ
อีกตัวนึงได้เหลืออีกตัวนึง
ไดฮาว
ได้ฮาวมาแล้วมาแล้วอุ้ยพุ่งว่ะนี่พุ่ง
พุ่งพุ่ง
จิ้วจิ้วจิ้ว กะคำนวณหลอดเลือดดีแล้วก็หยุดเลยนะ
มันตีคูณสองไงมันเลย
อุ้ย มันมีจุดอ่อนด้วยนะบางทีโดนอุ้ยโดนอุ้ยแรงว่ะแรงต้องรีบแล้วว่ะ เอา
ได้ยัง
ได้แล้วเอาเลยกด Q เล็งเลยเร็วเร็วเร็วมันเล็งใครอะปาเร็วเร็ว ฮึบ
เอ้า
กด Q ค้างแล้วก็ปล่อย
อ๋อ
โอ้ทำไมดูทรมานจังวะ
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู
เอ้ยเอาอีกเอาอีกโหเลท
ตี
ไม่ครบร้อยเอาปลาใหม่ปลาใหม่
ตี ตีอีกที
หรือไม่ก็ตีอีกรอบก็ได้
อ่ะปลาใหม่เหรอ ตีตีอีกรอบเพื่อนตีหน่อยเดี๋ยวเพื่อน
หรือไม่ โหกูก็แหล่งกันว่ะแม่ง moonwalk เลยเนี่ย เอาเร็วเร็วเร็วตอนนี้เอาเลย
โอ้ย
โอเค กูจับได้ไงวะเป็นกูนี่แม่งแหลกงี้กูเลาะไม่รอดเลย ได้ปะ เรียบร้อย อ้าว
ร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วว่ะ
โอ้เข้าบ้าน
กลับ
<laughs> เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
หนาวจะตายห่าอยู่แล้ว
<laughs> เข้าบ้านก่อน
ไอ้หนาวจังเลยครับพี่
แล้วคือสปาร์ตัน
ว้าว แล้วกูอยากได้ตัวนี้
ตัวไหน
ลูบี้
แถวนี้มีด้วยเหรอวะลูบี้
นี่ตัวนี้เปิดเลยเปิดเลยเปิด
อ๋อ อันนั้นตัวผู้มีเอ้ยมีตัวผู้กับตัวเมียว่ะ
ตัวผู้เพศดูยังไงนะ
สีน้ำเงินไงสีน้ำเงินชี้ขึ้น
อ๋ออุ้ย
ตัวเมียสีแดงชี้ลง
โอเค
ได้แล้วจับได้แล้วเออ
โอเคกูนึกว่าพลาด เรียบร้อย
อะไรมันสู้อ่ะ
93อุ้ย
มึงไปทำร้ายผัวมัน
อุ้ยพี่ขอโทษเอา เพื่อเป็นการตอบแทน ไปซะมึงเนี่ย เพราะว่าถ้าเรานอกจากมันจะ drop ผลแล้วมันยัง drop พวกออร์แกนด้วยนะพวกเยื่อด้านในอะเราไปทำชุดเกราะไว้กันไฟอะไรได้นี่ไง flame organ อะกด 4อ๋อนี่ไงกด4แอปกดเลข4เพื่อเรียกสัตว์เรามาได้มากอดมาลูบมาคำอุ้ยไม่มือ เฮ้ยลืมเมียเลยได้กูแล้วลืมเมียเลยตัวนี้เอ้ย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
มึงปล่อยพอหรือยังอะ
เฮ้ เย็ดเย็ดโด
เท่มันเท่มันเท่มันแดน
เฮ้ยจุดไฟได้ด้วยอ่ะ
วู้ฮู้
แฟนแดนคุง
มึงจะ head spin กับกูเหรอโอ้ยมุมดีว่ะมุมดีมุมตุ่มมุมสีไอตัวไฟมันก็จะมีแบบว่าคอยจุดไฟให้เรื่อยๆไงเดี๋ยวเราต้องไปหาจับตัวอื่นอีกเดี๋ยวต่อไปกูไปจับตัวเรานั่นแหละต้องจับทุกยังไงเราก็ต้องจับหมดอยู่ดีอะเพื่อที่จะใช้แรงงานน้องอะ
เรา อ่ะ
มึงก็โหดเอ้ยโอ้โหเยี่ยลั่น
สู้อ่ะ
หมดกัน
เอ้า
กลับมาก่อน
อ๋อคือมันไม่ตายเหรอมันถ้าเกิดเลือดมันหมดมันก็แค่กลับเข้าลูกบอลเหรอ
อะไรนะ
โปเกมอนอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ไม่รู้ว่าไม่เคยทีว่ะ
เมื่อกี้เหมือนมึงดูดเข้าไปอ่ะ
ไม่กูดึงกลับมาเฉย
มันยังมีให้เรียกอยู่ปะล่ะ
ต้องใช้ยารักษาเหรอ ไปไว้ที่อ๋อพอบล็อก ให้เร็วที่สุดมีระยะเวลาด้วยพอบล็อกให้เอาไว้ที่พอบล็อก
อ๋อนั่นคือตู้รักษาสินะ
โอ้แล้วฮิว10 นาทีอ๋อ
เดี๋ยวเรารอดีกว่าดีกว่าตุย
เออดีกว่าตุย นี่กูอยากได้ตัวหนึ่ง ตัวนึงมึง มีหมาป่าแล้วอีกตัวหนึ่ง
ไหนมึงบอกลูกแก้วมึงหมดแล้วอะ
วัวตัวนี้
กวางเหรอ
กวางเรนเดียร์
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
แต่ยังไม่พร้อมอ่ะเพราะว่ามันแรงมาก เราต้องทำชุดเกราะชุดอะไรด้วย
ไหนมึงบอกว่าลูกบอลหมดแล้วหมดยังเนี่ยหมดยัง
หมดแล้วไง
ไม่มีเหล็กสีน้ำเงินเลย
คริสตัลดิโอ้โหเรียกซะน่าเกลียดเลย
เมทัลบูอะ
<laughs> จะเอาชนะให้ได้แค่นี้
ไอ้แต่มัน drop มาจากไอ้นี่เหมือนกันนะไอ้พวก stone อ่ะ มันได้เหมือนกันนะถ้าตีอ่ะ
ใช่เหรอมีโอกาสอ๋อเออว่ะได้จริงว่ะ พอเดียมแฟกเมนต์
เออ
เนี่ย
อย่าลืมไปทำ pickaxe นะ
โปเกมอนกูได้ตัวแรก ICU ซะแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> โคม่าอะไรเงี้ย
กูจะต้องเป็น พอต้องเป็นพอเทนเมอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดให้ได้เลย
เช้าที่สดใสรอเราอยู่
หนังหมาจังครับ
NPC ทำอะไรได้วะซื้อของเหรอ
ซื้อของ
เหี้ยครับลูกบอลใหญ่เลย
รู้ได้ไง
<laughs> มันขึ้นโชว์
อ๋อลืม ฉันถูกใจชักถูกใจแกแล้วสิ มาเป็นของฉันซะเถอะ
สยองเนี่ย
เธอไม่รอดแน่ เอาละ โอ้โห ติ้ง ติ้ง เรียบร้อย
ติ้งติ้งติ้ง
อ๋อใช่ใช่เพราะสัตว์ไอ้มอนที่เราจับมาตอนแรกอะเลือดมันจะน้อยตามที่เราโจมตี ให้มันฮิวสักพักหนึ่งไม่ก็เอาไปไว้ที่โปเก
อืม อืม
พอเด็ก
ไอเราก็เอาออกไปบูแหลกลาเลยซะด้วยสิ
เออทีนี้ก็วาวุ่นเดี๋ยวเอากลับมาก่อนเนาะ ต่อไปก็
กิวเราเอาใหญ่ขนาดไหนอะ
ฮะ
กิวเราจะเอาใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ที่สุดอะเราจะต้องเป็นเจ้าโลกให้ได้เลยอะ
ว้าว ไม่หมายถึงฐาน <laughs> ฐานกิว
อ๋อก็เรื่อยๆอะขยายเรื่อยอะ มันต้องเตรียมพื้นที่พวกฟาร์มพวกอะไรด้วยนะ เอาแคตติว่า ไป ไปนี่น้องวิ่งไปไปแล้วไปแล้ววิ่งไปขุดเหมืองแล้วจับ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 เก่งมาก คนดีของพี่
ฮังกรี
อัปเกรด base อัปเกรดสร้างกล่องไม้ว่ะโอ้ยแอปไม่สร้างกล่องไม้ให้อัปเกรดก่อนนะ
ของไม้อะไร
ช่วงแรกพยายามอัปเกรดพวกพอบล็อกอะให้ได้เวลสูงๆไปก่อนทำตามที่มันบอกอะ
พอบล็อก
มันจะสอนทีละ
พอบล็อก
step
อัปเกรดยังไงอะต้องใช้ของอะไรข้างล่างมีหินสีฟ้าเต็มเลย
วางแล้ววางเลยแน่เลยว่ะน่าจะเคลื่อนย้ายไม่ได้
ใช่ต้องพังอย่างเดียวอะ
จะให้กูวางมึงมีจุดวางกล่องเลยไหมเนี่ย
มี
เร็วๆจะวางแล้ว
มึงวางข้างนอกไปก่อนก็ได้ถ้างั้นน่ะใกล้ๆกับไอ้นั้นน่ะ
ช่วงแรกวางไปก่อนเนาะ
เออ
ติ้ง ติ้ง
ติ้ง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 
กูฮามากแรกๆอ่ะ แม่งเอา <laughs> ค้อนต่อแคมป์ไฟกูเหลือเชื่อ โอเคเสร็จแล้วต่อไปอัปเกรดได้ base อัปเกรดนี่ ต่อไปสร้างที่นอนสร้างเตียงไว้แอป มากลับมาสร้างเตียงดิตรงนี้มันมีตรงปราสาทอ่ะมันมีไอ้ fast travel ด้วย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วไอ้สัตว์ <laughs> คุย
เฮ้ย ใครวะหน้าเวล4เลือดน้อย หน้าหลอยจริงๆ ปลดล็อก อุ้ยมีกล่องทองด้วยเอ้ยรูปปั้นอะไรอะ Gold Coin Mega Sphere เอาว่ะ มีบอลขั้น2ด้วย อารมณ์
โอกาส rate ได้ดีขึ้นจับมอนระดับพิเศษ
อารมณ์เหมือนพวก Ultra Ball อะไรเงี้ย
ไง เออ
มันไอ
ในที่สุดกูขึ้นมาได้สักที
มึงเห็นกูไหม
เห็น
เห็นชื่อกูว่าเนี่ยกูอยู่ตรงปราสาทแล้วข้างบนมันมีรูปปั้น ที่เอาไว้ เสริมพลัง player stat แล้วก็เสริมพลังสัตว์ด้วยว่ะ
Player stat แสดงเพิ่ม stamina สินะ
อ๋อมันต้องไปเก็บไอ้ลูกเขียวๆไง โจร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  เขาว่าจับได้นี่
จับไปทำอะไรวะโจร
<laughs> ได้ปะวะ จับได้วะ แต่ rate จับแม่ง 1% เลยอะคืออะไรวะ อุ้ยแล้วตีแม่ง damage โคตรรุนแรง Pal Sphere 2โอ้ยกลับมาก่อน ไอ้ห่านี่ใช้ปืนกับมอนกู ยังไงยังไง ว่าเข้าไปครับ rate 14ดินสิ เฮ้ยดื้อเหรอ
หึ
ดื้อเหรอดื้อเหรอ ดื้อเหรอดื้อเหรอดื้อเหรอ ตืดตืด โอ้ยแม่งดื้อว่ะ Curse Armor <laughs> ได้กระสุนปืน อ๋อแอปวางข้างล่างให้หน่อยดิกูไม่พอว่ะตรงนี้ก็ได้
ไม่ เล่นมาสุดแค่นี้แหละ
มึงจะมีชั้นบนไหมล่ะ
มีดิ
ชั้นบนกูอยู่ชั้นบนด้วยอย่าตอแหลกูไม่ยอมหรอกชั้นล่างเอ้ยชั้นล่างเอาไว้เป็นที่นอนพวกไอ้พวกโปเกมอนอ่ะเพราะว่า
แล้ว แล้วทำส่งรีบ
เดี๋ยวมึงมาวางข้างล่างก่อนค่อยสร้าง
อันนี้เลี้ยงไก่นะ
ชั้นล่างเอาไว้เป็นที่นอนพวกโปเกมอนด้วย ไหนจะพวกกล่องอะไรอีก
เฮ้ยหลบดิ
ฮะกลัว
เออ
อ๋อมันต้องวาง foundation นี่หว่า ฮะ
อ่ะ
สุดยอด
มีของเหรอ
เดี๋ยวจะได้ปลดล็อกช่วยหน่อยเฮ้ยน้องมาช่วยแล้ว
เนี่ย
บอกแล้วตัวเนี้ยสายทำงาน
โหเคาะ เคาะเร็วกว่ามึงอีก
<laughs> แม่งเป็นงานกับเจ้าของอีก เก่งมากน้องเอาว่าอัปเกรดแล้ว โอ้โห
เนี่ยทำไมมันดูนุ่มน้องน้อนทำไมน้อนดูนุ่มฟูจังวะ
นอนนุ่มฟูทุกตัว ได้ฮาว ต้องการขนมึงพอดีเลยว่ะโทษที
<laughs> ให้ตายเถอะบิลลี่
โอ้มันมี command คำสั่งให้โจมตีได้ โจมตีกับตอนนี้ไฟจะดับไงน้องกูมีประโยชน์ไงล่ะ ขอไฟแรงๆหน่อยน้อง เอาสัก 120 องศา
เหี้ย ออกจากห้องออกจากห้องไอซียูก็ใช้กูเลยเหี้ย
<laughs> พี่ขอโทษนะน้องแต่มันจำเป็นจริงๆ ชิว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 
แล้วหมอนก็ชักสีหน้าจำเป็นก็เฮียแล้ว
<laughs>
โอ้ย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 
โหโคตรแรง
ให้มอนนอนนะทำไงอ่ะ
ไม่ถ้ามันง่วงมันจะนอนเอง
เอาเหรอ เฮียมีอยู่ตัวหนึ่งนอนด้วยไอตัวสีขาวๆตัวอะไรเนี่ย
แต่กูทำที่นอนไว้ข้างบนแต่เสือกนอนข้างล่างนะ
ไอแต่มันนอนข้างบนนะไอตัวขาวๆอะ
อ๋อเหรอไอตัวอ๋อนอนบนแล้วเหรอ
กูก็อยากได้เหมือนกันตัวขาว
ก็เอาดิเพราะว่ามันต่างกูต่างจับยังไงมันก็มันต้องข้อมูลมันจะไม่แชร์กันอะเพราะว่ามึงจับหมาป่าใช่ไหม
ๆเออ
กูก็ไม่มีข้อมูลของหมาป่ากูต้องจับเองอะมึงจับไว้ด้วยจับไว้เลยเพราะว่ามันต้องปลดล็อกแล้วก็ต่อให้ ใช้ไม่ใช้ยังไงมันก็เอาไปเก็บไว้ได้ไงหรือถ้าหลังๆเนี่ยเผลอๆถ้าเราทำเป็นโรงงานอะ เผลอๆแม่งมึงจับเป็น10ตัวเลย
เฮียโรงงาน
<laughs> โรงงานนรก <laughs> เนี่ยเดี๋ยวกูต้องจับไอ้ไก่เนี่ยชิคกี้ปี้เนี่ย
ต้องจับหมาป่าตัวผู้อีกตัวหนึ่งให้มันอยู่คู่
เดี๋ยวกูจับสายทำฟาร์มทำอะไรไปเลย
ไดวูฟจะไม่อยู่เพียงลำพัง
อือหือ โคตรแรง เรียบร้อยต้องได้แล้วล่ะจังหวะนี้ คือดึง ดีเพรสโซ่ ไปทำงานทำการหน่อยคนละไม้คนละมือสู้ๆ
จับตัวฟาร์มไม้มาสักตัวดิเพื่อน
กูจะกูอยากรู้เหมือนกันว่าตัวไหนแม่งฟาร์มไม้ได้หรือไม่รู้ไง ลัมเบอร์ลิง ลัมเบอร์ลิงลัมเบอร์ลิง
<laughs> ฟาร์มหินฟาร์มไม้อ่ะ
ไอฟาร์มหินน่ะมีแล้วไอตัว ไอน้องแมวอ่ะ
เออสร้าง ต้องทำคลังอันนี้ว่ะ คลังเก็บของอ่ะแล้วให้ โปเกมอนมาเอาของมาเก็บใส่ลังอะคือในนั้นทำตารางไว้เลยอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าคลังคลังใช่ปะ
คลัง
คลัง
คลังแสง
เดี๋ยวกูทำไว้ตรงนี้แล้วกัน มันจะตีของมันเองใช่ปะ
ใช่
ปั๊บเขาให้
เราเปิดปุ๊บมันตามเลย
กูไม่ได้เปิดอะแต่หมากูไปแล้ว
ของแท้ของแท้ของแท้ไป เฮียไอ้กวางมึงก็แรงเกินบางที อุ้ย อุ้ย สู้เขานะน้อง อย่ายอมแพ้ ผิวจังวะ แล้วปิงด้วยนะ เฮ้ย อีกนิดเดียวครับ ใกล้แล้วครับน้อง กลับมาก่อน
ครึ่งแรกพอได้ลุ้นครึ่งต่อไปบอกพอแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ย่า ไปเลยพี่เชื่อใจพี่เชื่อใจ เชื่อใจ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  เร็ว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 ขออีกทีได้ เสร็จกู เรนเดีย นายเป็นของฉันแล้ว ความยากมันไม่ยากเท่าเล่นคนเดียวนี่หว่าโหมด hard ตอนนั้นแม่งโอ้โหตีนัดเดียวแตกเลย ออกมาเลยโอ้โห อิเลติโก้คอนาต้า
เบื่อไอ้พวกขิงเนี่ย <laughs> เบื่อว่ะสายขิงเนี่ย
<laughs> เฮ้ย นี่ไงมึงอยากได้ตัวตัดต้นไม้ไหมเหรอนี่ไง
เหี้ยตัดเลือกต้นด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ตัดเดือดตัดได้ เอาตัดอะไรแถวบ้านนะ
ก็ไม่รู้มันเลือกเองอะ กลับมานี่มา
<laughs> ไม่รู้มันเลือกเอง <laughs> โอเค
เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่อื่นถ้ามันอยู่นอกเขตมันจะตัดต้นไม้หรือเปล่าวะอันนี้มันอยู่ในเขตบ้านไงมันเลยไปตัด ถ้าสมมติปล่อยตรงเนี้ย เอ้ยทำอยู่ทำงานทำการอยู่นี่หว่า สุดยอดสุดยอดพี่ภูมิใจตัวน้องเอ็กตี้เดียเอ็กตี้เดีย อุ้ย มึงก็ทำตัวน่ารักเป็นนี่หว่าเรา บาร์บีคิวไว้ในกล่องนะ
อืม
หมดมันจะเสียอีก19 นาทีอะ
ไวอะ
ไม่รู้ ทำงานทำงานทำงานเด็กๆมาช่วยหน่อย วิ่งมาแล้วกุ๊กกิ๊ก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  โอ้มันขึ้นไม่ได้ มันมีบันไดไหมเนี่ย